สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเล็กอภิปัณณ์จะพาท่านผู้ชมมาที่ สวนทานตะวันนะครับบ้านโคกวัดโคกอรุณนะครับตำบลนาดีนะครับ EP สาม ของเราในวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูทานตะวันที่ กำลังเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ต้นสูงนะครับพอสมควรตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเป็นเม็ดแล้วนะครับอันนี้จะมาดูนะครับเกสรก็จะตกลงมานะครับแล้วก็นี่คือดอกทานตะวันโอ้โหสูงมากเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเริ่ม ก็จะเริ่มเป็นเม็ดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย นะครับอันนี้คือพื้นที่นะครับต้นทานตะวัน ถ้าจะสังเกตง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับต้นก็จะสูง อันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับต้นทานตะวันเนี่ยน่าจะประมาณเกือบสองเมตรได้ นะครับสูงมากนะครับแล้วก็ดอกใหญ่ขึ้นแล้วฮะหลังจากที่ช่วงแรกๆนะครับที่ดอกกำลังเจริญเติบโตแล้วก็กำลังออกนะครับ ตอนนี้ดอกใหญ่มากนะครับ ก็จะเริ่มเป็นเมล็ดในช่วงเวลานี้นะครับการดูแลทานตะวันก็สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงต่างๆนะครับที่มากินใบอันนี้สังเกตง่ายๆว่าเป็นตามธรรมชาตินะครับเราก็จะใช้พวกสมุนไพรในการกำจัดนะครับสูตรง่ายๆนะครับของการผสมสูตรสมุนไพรที่เรา ทำก็คือเราจะใช้พวก ยาสูบนะครับแล้วก็ ตัวเหล้าขาวนะครับผสม อันนี้จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับดอกทานตะวันอันนี้สูงเลี้ยวเลยครับสองเมตรกว่าเนี่ยครับ สูงมากนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นพันธุ์ของทางบริษัทชาชานะครับที่เป็นแปลงทดลองปลูกนะครับอีกปีหนึ่งนะครับโดยพื้นที่ของเล็กอภิปัณณ์ตอนนี้เราก็มีการทดลองปลูกเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่า พันธุ์ทานตะวันนะครับของบริษัทชาชานะครับที่มีการส่งเสริมอยู่ก็เจริญเติบโตดีด้วยเช่นเดียวกันในภาคอีสานนะครับท่านใดที่ติดตาม YouTube นะครับทานตะวันอภิปัณณ์หรือติดตามทางด้านเพจนะครับ ชาชานะครับก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสนใจนะครับอยากที่จะทดลองปลูกนะครับก็สามารถที่จะ ทดลองปลูกได้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยของเราโครงการของเราก็จะมีทุกปีนะครับ ซึ่งโครงการในปีนี้เราก็จะมีการส่งเสริมไปแล้วนะครับในทางภาคเหนือด้วยกันหลายจังหวัดนะครับขับเคลื่อนในนามของ สภาเกษตรกรนะครับแห่งชาติได้ได้ อนุเคราะห์นะครับช่วยดูแลเพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งของเกษตรกรในเรื่องของการปลูกพืช ทดแทนนะครับหรือว่าการปลูกพืชผสมผสานและก็การปลูกพืชหลังนานะครับเราสามารถทำได้มากมายนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งรายได้การดูแลก็จะไม่เหมือนทานตะวันทั่วไปดังนั้นฝากทุกท่านที่คิดว่าสนใจจะปลูกทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวหรือสวยงามพร้อมได้เมล็ดมานะครับในการที่จะไว้รับประทานหรือว่าเมล็ดเพื่อส่งกับทางบริษัทนะครับก็สามารถเข้าร่วมโครงการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์โทรของเรานะครับที่ วิ่งด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ โครงการของเรานะครับทานตะวันชาชาของเรามาโดยตลอด แล้วก็ติดตามนะครับทางเพจของเราด้วย ท่านใดที่สนใจนะครับ อย่าพลาดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ทานตะวันอภิปัณณ์นะครับ เล็กอภิปัณณ์ด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ อันนี้คือขนาดลำต้นนะครับ ลำต้นจะใหญ่มากนี่ชูสองนิ้วให้ดูนะครับ นี่ก็คือ ขนาดลำต้นนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ สูงครับสองเมตรกว่า นะครับ ทุกพื้นที่ในภาคอีสานก็น่าสนใจนะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะปลูกเพื่อ ความสวยงามก็ติดต่อได้นะครับ อาจจะ ยังไม่ได้สนใจเรื่องการปลูกเพื่อ รับซื้อผลผลิตนะครับ ที่เรายังมีการทดลองอยู่ ก็ปลูกเพื่อความสวยงามดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ชมดูว่าทานตะวันมันสวยขนาดไหนนะครับ ก็นี่คือให้ทุกท่านได้ชม นะครับ ดอกทานตะวันจริงๆของเราเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เล็กอภิปัณณ์นะครับ ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ